สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของคุณสมบัติของคอนกรีตสดนะครับ คอนกรีตสดเนี่ยเมื่อพิจารณาวัสดุองค์ประกอบของคอนกรีตแล้วนะครับ ในบทนี้นะครับจะมี กล่าวถึงคุณสมบัติของคอนกรีตสดนะครับ ซึ่ง มีความสำคัญนะครับมากเนื่องจากคุณสมบัติของคอนกรีตนะครับที่แข็งตัวแล้วนะครับ เช่น กำลังอัดนะครับ การคงตัวนะครับ ความคงตัวนะฮะ การต้านทานและก็การซึมผ่านของน้ำนะครับ ล้วนแต่มีผลมาจากการอัดแน่นนะครับ และ การที่ทำให้คอนกรีตนะครับอัดแน่น รวมถึงการขนส่งนะครับ การเทลงแบบ และการตกแต่งผิวหน้านะครับ โดยไม่มีการแยกตัวนะครับ ล้วนเป็นผลมาจากนะครับความต้องการเทได้นะครับของคอนกรีตสดนะ ครับนิยามของมันนะครับคือ ความสามารถเทได้นะครับ คือปริมาณงานที่ใช้ในการอัดคอนกรีตนะครับให้แน่นโดย ปราศจากนะครับการแยกตัวนะครับ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการยึดเกาะนะครับ คือคุณสมบัติของเนื้อคอนกรีตนะครับที่สามารถจับรวมตัวนะครับเป็นกลุ่มนะครับหรือสลายตัวออกจากกันนะฮะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของความข้นเหลวนะครับ ความข้นเหลวคือสภาพความข้นเหลวของคอนกรีตนะครับ ซึ่ง ขึ้นอยู่กับปริมาณนะครับน้ำเป็นส่วนใหญ่ ความข้นเหลวนะครับเป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะครับของอย่างหนึ่ง ของความสามารถในการใช้งาน การแยกตัวนะครับคือการแยกออกของส่วนประกอบต่างๆนะครับในเนื้อคอนกรีตนะครับ ที่ทำให้ส่วนผสมนะครับ มีเนื้อไม่สม่ำเสมอ การเยิ้มคือการแยกตัวนะครับชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อส่วนประกอบนะครับที่หนักกว่าจมตัวลง ดันน้ำนะครับ ซึ่งเบาที่สุดนะครับขึ้นสู่ผิวคอนกรีต ในส่วนของความสามารถเทได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับจากทฤษฎีนะครับพลังงานนี้นะฮะจะต้องเอาชนะแรงเสียดทานนะครับ ภายในระหว่างอนุภาคของส่วนผสมในเนื้อคอนกรีตนะครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับ พลังงานที่ใส่เข้าไปนะครับ จะต้องเอาชนะทั้งแรงเสียดทานภายในระหว่างอนุภาคนะครับ แรงเสียดทานระหว่างส่วนผสมคอนกรีตกับไม้แบบนะครับและเหล็กเสริม นอกจากนี้นะครับ พลังงานบางส่วนจะสูญเสียไปนะครับ จาก การเขย่าไม้แบบ และเขย่าคอนกรีตนะครับที่อัดแน่นเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับในทางปฏิบัตินะครับเป็นการแยกเป็นการยากนะครับที่ จะ วัดค่าความสามารถเทได้ของคอนกรีตตามนิยามนะครับ ต่อมาเลยนะครับ องค์ประกอบที่มีผลต่อความสามารถเทได้นะครับ องค์ประกอบ ที่1นะครับก็คือในเรื่องของจำนวนน้ำในส่วนผสมนะฮะ ซึ่งผลกระทบเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มน้ำนะครับจะทำให้เกิดการหล่อลื่นนะครับในระหว่างอนุภาคมากขึ้นน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับจะทำให้เกิดช่องว่างเมื่อคอนกรีตแข็งตัวแล้วนะฮะ ปริมาณน้ำที่พอเหมาะกับช่องว่างนะครับระหว่างมวลรวม จึงมีผลต่อการหล่อลื่น คุณสมบัตินะฮะของหินทราย หินทรายเนี่ยมีส่วนคละนะครับที่ดี จะทำให้คอนกรีตมีความสามารถเทได้ดีนะครับแล้วก็หินนะครับที่กบผิวเกลี้ยงนะฮะจะทำให้การลื่นไหลนะครับดีกว่าหินที่ แบนและผิวขรุขระนะครับ ความพุนของมวลรวมนะครับจะทำให้การดูดซึมนะครับน้ำสูงและลดความสามารถเทได้ลง ถ้าต้องการนะครับให้ความสามารถเทได้เท่ากับมวลรวมนะครับที่ละเอียดต้องใช้น้ำในส่วนผสมมากกว่ามวลรวมที่หยาบ ต่อมานะครับคือส่วนผสมของคอนกรีต ภายใต้ส่วนผสมที่มีอัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์คงที่ค่าความสามารถเทได้นะครับจะเพิ่มขึ้น ถ้าอัตราส่วนของมวลรวมนะครับต่อซีเมนต์นะครับ ลดลงนะฮะ ต่อมาส่วนผสมที่มีอัตราส่วนทรายต่อมวลรวมทั้งหมดนะครับต่ำนะ สามารถก่อให้เกิดการแยกตัวนะฮะได้ รวมทั้งความสามารถในการเทได้จะต่ำลงด้วยนะครับ ถ้าใช้ทรายนะครับในส่วนผสมอาจทำงานง่ายขึ้นนะครับแต่สิ้นเปลือง ปริมาณซีเมนต์มากขึ้นนะครับถ้าจะคงกำลังอัดเท่าเดิมนะฮะ ต่อมาชนิดของปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์เนี่ยมีความละเอียดมากนะครับจะต้องการน้ำมากนะครับ สารผสมเพิ่มนะครับสารผสมเพิ่มเนี่ยก็เป็นผงละเอียดนะครับจะช่วย เพิ่มความลื่นไหลนะครับ แทนส่วนของซีเมนต์ แล้วก็สารเพิ่มฟองอากาศนะครับจะทำให้การลื่นไหลดีขึ้นนะครับแต่กำลังอาจลดลงนะฮะ น้ำยาประเภทลดน้ำนะครับ ยืดเวลาการก่อตัวจะช่วยเพิ่มการลื่นไหลให้มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการยึดเกาะและ การแยกตัวนะครับ ส่วนผสมคอนกรีตที่ดีนะครับ จะต้องมีความสามารถเทได้ ไม่มีการแยกตัวขององค์ประกอบนะครับ หรือคอนกรีตควรมีความสม่ำเสมอมีเนื้อเดียวกันตลอด ทุกส่วนนะครับ คือคอนกรีตที่มีการยึดเกาะนะฮะที่ดีนั่นเอง รูปแบบของการแยกตัวของคอนกรีตนะครับ ก็คือเกิดจาก มวลหยาบแยกตัวออกจากส่วนผสมนะครับ เนื่องจากการเคลื่อนที่ของคอนกรีตผ่าน ทางช่องทางชั้นนะฮะ หรือมวลรวมหยาบนะครับ จมตัวลงมากกว่ามวลรวมละเอียด น้ำปูนแยกตัวออกจากส่วนผสม เนื่องจากส่วนผสมนะครับเหลวมากเกินไป ต่อมาจะพูดถึงสาเหตุนะครับของการแยกตัวของคอนกรีต ใช้หินทรายที่มีความสูงจำเพาะแตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ใช้สัดส่วนผสมคอนกรีตที่ไม่เหมาะสม เช่น เหลวหรือแข็งมากเกินไป การขนย้ายนะครับ การเทลงแบบ การจี้เขย่านะครับ ที่ไม่ถูกวิธี แล้วก็วิธีการป้องกันนะครับ การแยกตัวก็คือใช้หินทรายนะครับ ที่มีขนาดคละที่ดีนะครับ มีความสูงจำเพาะที่แตกต่างกันไม่มากนะฮะ แล้วก็ทำให้คอนกรีตเหลวนะครับ จะ มีความสามารถเทได้ โดยใช้น้ำยาประเภทลดน้ำหรือน้ำยาลดน้ำจำนวนมากนะครับ เลือกสัดส่วนผสมคอนกรีตที่เหมาะสมนะครับ ใช้เครื่องจี้เขย่า คอนกรีตอย่างถูกวิธี การเยิ้มนะครับ การเยิ้มคือการคายน้ำนะครับ จากส่วนผสมคอนกรีตซึ่งเกิดหลังจากนะครับ การจี้เขย่าคอนกรีตเข้าแบบแล้วนะครับ ลักษณะที่สำคัญคือจะมีน้ำบางส่วนนะครับ ที่ลอยตัวขึ้นมาอยู่ที่ผิวหน้าของคอนกรีตนะครับ เนื่องจากองค์ประกอบนะครับ ที่เป็นของแข็งนะครับ ในส่วนผสมจมตัวลงนะฮะ แล้วก็ ดันน้ำนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบที่เบาที่สุดนะครับ ให้ลอยตัวขึ้น การหาค่าการเยิ้มนะครับ สามารถแสดงออกมาเป็นปริมาณซึ่งใช้ ได้จากนะฮะ ได้จากอัตราส่วนค่ายุบตัวนะครับ ลงต่อหน่วยความสูงนะครับ และ คอนกรีต ต่อมานะครับ ปัจจัยที่มีผล ต่อการเยิ้มน้ำนะครับ ก็คือในเรื่องของปริมาณน้ำในส่วนผสมนะครับ แล้วก็การลดน้ำนะครับ ลดการเยิ้มนะครับ คุณสมบัติของปูนซีเมนต์นะครับ การเยิ้ม จะลดลงนะครับ เมื่อ ใช้ปูนซีเมนต์ที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้น องค์ประกอบทางเคมีนะครับ ของปูนซีเมนต์นะครับ ที่เป็นด่างมากกว่าหรือ มีค่า มากจะมีการเยิ้มน้ำนะครับ อุณหภูมินะครับ สัดส่วนคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ปริมาณมากมีแนวโน้มนะครับ จะเกิดการเยิ้มน้ำน้อยนะฮะหรือคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์น้อยนะครับ ต่อมาสารกักกระจายฟองอากาศนะครับ จะลด การเยิ้มนะครับ เวลาการก่อตัวนะครับ เวลาการก่อตัวมีความสำคัญมากต่อการทำงานนะครับคอนกรีตโดยเฉพาะในการ เวลานะของคอนกรีตการก่อตัวนะครับ จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการเริ่มก่อตัวนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการก่อตัวเริ่มต้น ขั้นตอนที่ 3 คือการก่อตัวสุดท้าย นะครับ ซึ่งการทำงานนะครับเทคอนกรีตจะต้อง ให้เสร็จสิ้นก่อนเวลาการเริ่มก่อตัวในปัจจุบันนะครับ ได้มีการพัฒนาด้าน น้ำยานะครับ ผสมคอนกรีตประเภทยึดเวลาการก่อตัวนะครับ ซึ่งยืดเวลานะครับการก่อตัวได้ตั้งแต่ 2-8 ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการก่อตัวนะครับ ก็คือการก่อตัวผิดจังหวะนะครับ แล้วก็การก่อตัวเร็ว นะฮะคุณสมบัติของคอนกรีตที่ดีนะครับ คอนกรีตสดคือคอนกรีตที่ยังมีความเหนียวเหมาะนะครับ ที่จะนำไปใช้งานจะต้องนะครับมีคุณสมบัติที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นคอนกรีตที่ดีนะครับ ต่อมานะครับ การทดสอบคอนกรีตนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อตรวจสอบว่าส่วนผสมคอนกรีตนะครับ ที่ถูกออกแบบไว้นะครับ มีคุณสมบัติต่างๆ เช่น ค่ายุบตัวเวลาการแข็งตัวนะครับ ปริมาณ อากาศนะครับ ตามที่ต้องการหรือไม่ การทดสอบแต่ละอย่างนะครับที่จะกล่าวนะฮะต่อไปนี้ผู้ออกแบบนะครับ ส่วนผสมคอนกรีตจะต้องเลือกทดสอบเฉพาะส่วนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับงานเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการทดสอบนะครับ ครับสำหรับ บทนี้นะครับ บทที่ 7 นะครับ คุณสมบัติของคอนกรีตสดนะครับ ก็มี ข้อมูลนะครับในการ กล่าวถึงคุณสมบัติของคอนกรีตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ